Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์อีกครั้งหนึ่งนะผม <laughs> เรียกว่าไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะสำหรับเกมนี้นะผมเพราะผมเพิ่งมีเวลาว่างนะผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าดูเดือดมากนะผมดังนั้น ถ้าเราไม่ว่างจริง ๆ ก็จะเล่นไม่ได้นะผม <laughs> ตอนนี้ก็แอร์เสาเป็นสีฟ้าหมดเลยนะผมก็มีเทศกาลอะไรสักอย่างนี่แหละมีลูกโป่งเต็มไปหมดเลยนะสำหรับใครที่อยากได้ตัวสีฟ้าๆตอนนี้ก็ออกมาเต็มเลยนะ ตัวระดับ rare นะผมโอ้โหมีให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะ ถ้าจริงๆผมอยากได้ก็คงจะเป็นสไปโนซอรัสนะ แล้วก็เสาเขียวไม่มีนะผมมีเสาที่ไฟลุกกับเสาที่ไฟไม่ลุกนะผม <laughs> อ่ะก็ถือเป็นเสาเขียวก็แล้วกันนะทุกคนนะสำหรับเสาที่ไฟลุกเนี่ยก็จะมีพวกระดับทองออกมาให้จับกันนะผมระดับ epic นะก็คือมีพี่คอนนะผมคอนคาเวนาเตอร์นะผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวสีทองนะผมแล้วก็เจ้าอัลรอซอรัส gen 2นะผมว้าหายากจะจัดเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็ตัว signature ของเกมนี้เลย เรียกว่าเป็นตัวร้ายที่ดุ เหี้ยมเขมรเกรียนจิแกโนโตซอรัสนะผมหูโมเดลสวยมากเลยจริงๆ <laughs> เหมือนในหนังเป๊ะเลยทีเดียวโอ้โหโหดเหี้ยมเลยกันทีเดียวนะผม วันนี้ก็แน่นอนเลยที่ผมกลับมาก็ต้องรีวิวไดโนเสาร์อยู่แล้วล่ะทุกครั้งที่ผมกลับมานะผมก็ ไม่ได้เล่นนานเลย ไม่รู้ว่าฝีมือจะตกลงไปหรือเปล่าในการดวลเดือดนะผม <laughs> วันนี้ก็ถึงคิวเจ้าตัวไหน แล้วกัน ตัวนี้นะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เป็นไฮบริดระดับ rare นะผมนี่ก็เป็นไฮบริดสายชนนะผม แต่ดูจากฟันแล้วไม่น่าเป็นกินพืชแล้วนะ น่าจะกลายเป็นกินเนื้อ <laughs> นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ einiasuchus นะผมโอเค ก็เป็นไฮบริดสายชนนะผมก็เป็นไฮบริดระดับเริ่มต้นเลยก็หากันไม่ยากนะผมสำหรับอะไรนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมอะไรมันเกิดจากตัวไหนนะผมก็เกิดจากเจ้าตัวนี้นะผม einiosaurus นะผมตะกี้กลายเป็นซูคัสใช่ไหม <laughs> ก็จะออกมาเป็นตัวมันนะผมซึ่งกระบังก็จะเล็กลงนะผมเข่าหน้าก็จะกุ้นลงแต่ว่ามีฟันมีเขี้ยวนะผมปากใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะผมเพราะว่ามันเอาไปไฮบริดกับเจ้าตัวนี้นะผม อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> หาไม่เจอว่าไฮบริดกับตัวไหนวะเนี่ยตัวนี้นะผมนันดาซูแคสนะผมด้วยฟาร์มที่มันมีฟาร์มว่องไวนะผมก็ 128 เลยทีเดียว พอบิดเป็นเจ้าตัวนี้มันก็เลยเร็วขึ้นนะ111 นะผมแต่ว่าก็ไม่ได้เร็วมากนะ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์การเป็นเซราทอปของมันนะผมก็มีเขี้ยวเพิ่มขึ้นมานะผมเข่าก็เล็กลงกระบังก็เล็กลงนะผมแต่ก็มีเอกลักษณ์จัดๆเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้ผมมีเลเวล 10 นะ มีเลือดอยู่ 640 แก้วนะ พลังโจมตี 458 ความเร็ว 111 ความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากนะ 111 นะผม แต่ก็ไม่ได้ช้ามากถ้าพูดกันตรงๆนะก็ อยู่ระดับ ต้องเรียกว่าไงกลางไปทางล่าง <laughs> ต้องเรียกว่ากลางไปทางล่าง พลังโจมตีน้อยมากเลยนะ 458 นี่แต่ว่า skill ก็มี 4 skill เลยนะผม เพราะว่าเป็นไฮบริดนะ skill แรกล้างสถานะการลด damage นะผม เวลาโดนลด damage มันจะล้างสถานะนะผม แล้วก็ มองทะลุ dot นะผม ของฝ่ายตรงข้ามนะ nerf dot เลยทีเดียวนะผม แล้วก็ โจมตี 458 นะผม กระดูกแตก 2 turn นะ จากท่านี้นะผมท่านี้ก็สารพัดประโยชน์นะผมก็คือล้าง damage นะผมในการโดนล้างโดนลดเราก็จะล้างนะผม heal เลือด 100% ของ damage starter อย่างนี้นี่เอง damage มันถึงไม่เยอะ <laughs> ถ้า damage เยอะเดี๋ยวมึง heal ได้เยอะไง แล้วก็ล้างสถานะการติดเอฟเฟกต์ต่างๆนะผมก็เรียกว่าล้างหมดเลย แล้วก็เพิ่ม speed ตัวเอง 10% 2 turn นะผม แล้วก็สร้างโล่แปะ50% 8 เลย 50% 1 turn 8 action นะผม โอ้โห กูก็พูดติดๆขัดๆอยู่งั้นแหละ <laughs> อ่ะท่านี้เป็นท่า signature นะผมก็คือโจมตี 458 นะผม แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามติดมึน1 turn นะ อัตราติดมึนอยู่ที่ 75% นะผมก็เรียกว่าทั่วไปนะผมไม่ 100% ก็มันคงจะมีตัว 100% แหละแต่ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> อ่ะท่านี้นะผมก็เป็นการล้าง effect damage โอ้โหเรียกว่าใครก็ลด damage มันไม่ได้มันมีท่าล้าง effect damage จัดๆเลยทีเดียว แล้วก็มองทะลุ dot นะผมของฝ่ายตรงข้ามนะโจมตี 687 นะผมเป็นท่าไม่ตายนะ แล้วก็กระดูกหัก2 turn นะผมเรียกว่าสุดจัดเลยจริงๆ <laughs> มึงกระดูกหักทุกอันเลยทีเดียวอ่ะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมันเข้ามานะผมมันก็ทำการมงนะผม 458 damage นะผมแต่ว่ามงทะลุ armor นะผมโอ้โหเรียกว่าทำลาย ภายในเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็อัตราติดมือ 66% นะล็อกตัว2 turn นะเราก็จะพบมันใน map ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะถึงเราจะไม่ผสมมันก็ตามนะผมไปดูร่างไฮบริดของมันต่อนะผมมันก็มีร่างไฮบริดต่ออีกสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมก็จะไปไฮบริดกับเจ้าเซท็อปจิ๋วนะผม <laughs> อ่ะดูเจ้าเซท็อปจิ๋วหน่อย ไรสโตซอรัสนะผมก็จะออกมาเป็น ไรสโตซูแคนนะผม โคตรเท่เลยเป็นเซราท็อปจิ๋วที่มีเขี้ยวข้างๆด้วย <laughs> เป็นบิดแดงนะผมโอเคต้องมีเลเวล15นะแต่มันยังไฮบริดได้อีกนะผมก็น่าจะเป็นบิดเขียวแล้วทุกคนแต่ว่าผมยังไม่มีเจ้าตัวนี้นะมันก็เลยยังไม่เปิดนะอ่ะอีกสายหนึ่งก็แล้วกันอีกสายหนึ่งก็เอาไปไฮบริดกับสโคซูแคนนะผมก็จะออกมาเป็นสโคไรซิกนะผมโอ้ยโคตรเท่เลยเจ๋ง <laughs> เป็นสโคซูแคทที่มีกระบังเหมือนเซราท็อปอะทุกคนก็กลายเป็นบิดทองนะผมแล้วก็ยังสามารถเอาไปไฮบริดได้อีกนะผมไปไฮบริดกับเจ้าไพโลแรปเตอร์นะผม gen 2นะต้องวงเล็บไปก่อน <laughs> เป็นไพโลซูแคทนะผมก็จะกลายเป็นบิดแดงนะผมอุ้ยใส่นี้ไปไกลมากเลยทีเดียวยังสามารถเอาไปทำบิดเขียวได้อีกนะผมก็เอาไปรวมกับเจ้าโกดนะผมโอ้โหก็จะเป็นไพโลไรซิกนะผมโอ้โหโคตรเท่ ยบิดเขียวตัวนี้เท่มากก็จะเป็น raptor ที่มีกระบังหน้าเหมือนไซราทอปนะผมแล้วก็มีเกราะข้างบนเหมือนจระเข้นะผมโอ้โห โคตรแจ่มแจ๋วเลย <laughs> อ่ะก็วันนี้ก็ต้องเล่นตัว starter อย่างมันไปก่อนนะผม <laughs> ก่อนที่จะมีร่างพวกนั้นนะตัวผมก็ยังไม่มีนะผม ไปดูกันว่าวันนี้การต่อสู้ของมันนี่จะแข่งตึงแค่ไหนนะผม จะไหวโลนไหมก็ผู้เล่นระดับล่างๆก็สร้างได้ง่ายนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะตัวผมเองก็สร้างขึ้นมานะผมอ่ะมาดูหน่อยดีฝ่าว่ากระป๋องนี้จะไหวโลนแค่ไหนนะผมก็น่าจะสู้ได้แหละทุกคน <laughs> ก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ดังนั้นจะไม่รังแกนะผมก็เลือกไปธรรมดาธรรมดาก็แล้วกันนะผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปก็แล้วกันแล้วก็เจ้าตัวนี้แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะผมแล้วก็เอามันไปนะผมไปลุยกันดีฝ่านะผม ก็เรียกว่าเรียกง่ายๆนั่นแหละ กลับเข้ามาในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะผม <laughs> เรียกว่าไม่ได้เล่นนานเลยเป็นอาทิตย์เลยนะผมเจ้าตัวนี้ออกไปก่อนนะผมมา <laughs> มาเลย Intoterians เจอกับพี่เฮนะผม พี่เฮนี่เราจะต้องใช้ ไม้ตายหน่อยไหมหรือว่าลด damage พี่เฮดีวะพี่เฮโดนลด damage ว่ะลด damage พี่เฮดีวะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วลด critical ไปด้วยนี่นะกัดพี่เฮไปก่อนเลเวล6เท่านั้นเอ้ย ทำได้แค่นี้แหละทำฉันเจ็บจุกกว่านี้ไม่ได้หรอกจะบอกให้เกือบตายเลยนะเนี่ยแต่ต้องเอาซะหน่อยไม่ได้วะ <laughs> เปลี่ยนตัวหนีเลยทีเดียวโอ้ยโดนลด damage แน่ๆมีท่าออกก่อนนะผมโอ้ยท่าเปลี่ยนตัวมาลด damage นะผมล็อกตัวนี่นะตบก็ให้มันไส้สุดๆ <laughs> เรียกว่าตบก็ให้ลด damage ฉันไม่ได้หรอกขอบอกตายซะเถอะ เพราะฉันนี่แหละคืออาวุธลับยังไงล่ะ งงก็ให้ตาย458นะผมใช้งานง่ายมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้ <laughs> เรียกว่าเป็นอาวุธลับสังหารเลยทีเดียวสร้างโล่ก่อนพี่เฮจะกัดทะลุโล่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ดู skill พี่เฮเลยพี่เฮอาจจะกัดทะลุโล่ก็ได้ว่ะโอเคแต่เราก็เพิ่มความเร็วจัดๆนะอุ้ยกัดทะลุโล่จริงด้วยพี่เฮเอาจริงว่ะโอเค ก็เท่านั้นล่ะพี่เฮ มึนไปก่อนนะพี่เฮ <laughs> มึนไหมพี่เฮนี่นะ มึนไหมมึนไหม ไม่มึนเนี่ยกัดสวน <laughs> พี่เฮเอาจริงเลยเนี่ยสงสัยต้องไม่ตายแล้วว่ะโอ้โถเอ้ย ทำอะไรพี่เฮก็ไม่เป็นไรเลย <laughs> อึดจัดจริงๆรู้แล้วว่าทำไมถึงรอดมาถึงปัจจุบันมันใช่คนละตัวกันไหม <laughs> ปัจจุบันนี่มังกรทองเปล่า ก็ได้กระป๋องแรกไปอย่างง่ายดายนะผมบอกแล้วตัวนี้แหละ <laughs> เป็นตัวที่ใช้ลอบกัดได้ดีมากนะผมแล้วก็ damage ก็ไม่ได้แรงมากแต่ว่าก็มีท่าในการแบบว่ายังไงอะแก้สถานการณ์ได้แบบว่าก็ OP อยู่พอสมควรนะผมหากระป๋องเล่นอีกมีกระป๋องไหนที่มันจะแบบว่าไม่แข็งแกร่งมั่ง มีแต่ผมเห็นกระป๋องสีทองนะผมรู้สึกจะแข็งแกร่งไหมอุ้ย สีนี้เนี่ยมันสุดจัดเลยนะแต่ก็เอาซะหน่อยโอ้โหแข่งมันก็มันบังคับเราด้วยวะเฮ้ยมันให้เราใช้ตัวไอ้นี่ไหม อุ้ยใช้เยอะอยู่โอเคได้อย่างนี้ก็ไหวโลนอยู่ <laughs> โอเคให้ใช้พระเอกของเราได้นะผมจะเอาเป็นเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันมันให้เราเลือกแค่3ตัวเองว่ะ อุ้ยแย่เหมือนกันในเนี้ยถ้าอาการนี้นะผม3ตัวใช่ไหมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอา ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราก็ต้องเอาพระเอกของเราใช่ไหมพระเอกของเราตัวนี้วิ3ตัวนี้มันให้เราเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเหรอก็ได้อยู่นะไปลุยดีฝ่า มา ดูซิว่าจะชนะได้ไหมไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> เรียกว่าไม่มั่นใจเหมือนกันไม่มีตัว signature เลย <laughs> โอเค มันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละที่เราจะเก่งนะผมขอดู skill เจ้าตัวนี้หน่อยถ้าเราเปลี่ยนเข้าไปเราจะ dodge นะผมแล้วก็มีท่าตี dodge เยอะแยะไปหมดโอเค ออกมา <laughs> เจอพี่เฮ่เลยเหรอ <laughs> ไม่เท่าไรเราเร็วฝ่าพี่เฮ่เราตีอันนี้ท่านี้ตี dodge ไหมท่านี้ dodge เฉยๆนะผมท่านี้ตี dodge ตี dodge ดิครับไม่ได้ว่ะต้องตีฝากแล้ว dodge ด้วยนี่นะตะโกนอุ้ย critical เลยเหรอเอ้ย1,300แรงมาก <laughs> เรียกว่าแรงจัดๆอะไรมี dodge พี่เฮ <laughs> ท่านี้ออกก่อนนะผมอุ้ยเป็นพันเลยเหรอพลังโจมตีงี้พี่เฮก็ไปอะดิ <laughs> อะไรจะเก่งขนาดนี้นี่นะ ฝูงนกกีกี้สังหารเรียบร้อยนะผมเป็นไงล่ะพี่เฮ <laughs> นี่ฝั่งนู้นมาตระกูลพี่เฮทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่ได้ว่ะ dodge นะ <laughs> แล้วก็ nerf จะจัดนี่นะเอาได้ ยังไงอุ้ยจุกนะครับผมดังตำยังไงธาตุน้ำนี่มันก็ต้องแพ้ธาตุนกอยู่แล้วอะทุกคนเกี่ยวกันไหมเฮ้ยเราโดนลด damage ว่ะโดนลด critical ด้วยเอ้ยเจ็บจุก <laughs> ก็เท่านั้นแหละ ถ้าสถานการณ์อย่างนี้แล้วก็ dodge สิครับจะทำอะไรได้อะ dodge ไปก่อน <laughs> dodge ไปก่อนแหม ท่าบินไร้เงา <laughs> นี่ฟื้นสถานะเป็นไงล่ะเพิ่มความเร็วด้วยเอาโดน nerf หมดเลย <laughs> โดนกัดแต่เข้าแค่10นะผมโอเคเมื่อเข้าแค่10จัดการดีครับจะเอาไว้ทำไมอ่ะโถ นี่อ่ะมี2ตัวก็ตะโกนได้ตายสิครับอย่างเงี้ยเป็นพันกระเด็นเลยก็ท่าตะโกนเท่านั้นเฮ้ยเราลืมเอาพระเอกมาใช้ <laughs> ตายแล้วชิปแล้วเอ้ยมาแล้วนะผมแอมฟิสติคอนนะผมเร็วมาก <laughs> มาอย่างรวดเร็ว ถ้าเราตีแล้ว dodge นี่เราก็ มันมี 1,500นะมันมี 1,500ดูท่ามันหน่อยอุ้ยท่ามันมีกัดแหลกเลยนะมันไม่ให้เราเปลี่ยนตัวด้วยว่ะอาการนี้ มันไม่ให้เราเปลี่ยนตัวนะผมดังนั้นเราจะทำไงดี dodge ไปก่อนมันไม่ให้เราเปลี่ยนตัวว่ะ <laughs> มันไม่ให้เราเปลี่ยนตัวว่ะดูจากอาการ มันคำรามใหญ่เลยล้างสถานะล้างอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะผมโอเคมันก็ล้างสถานะกัดเรา เอ้ยมันทำ damage ได้แค่นี้เอง เราจะตายหรือ <laughs> เราจะตายหรือมันจะตาย เรามีท่าเร็ว2ท่าเลยนะเพราะว่าเลือดเราน้อยลงนะผมอันนี้1,700อันนี้กลัวติด critical นะผมมันจะตายหรือเปล่าเนี่ยมีสิทธิ์นะผม มันไม่ให้เราเปลี่ยนตัวใช่ไหมลองเปลี่ยนตัวดิเปลี่ยนได้ไหม เอ้ยทำงานนะผมไม่ให้เราเปลี่ยนจริงๆด้วยแล้ว turn ของเราก็หมดไปนะผมเฮ้ยให้เปลี่ยนว่ะนึกว่าไม่ให้เปลี่ยนโอเคตายนี่นะ458 <laughs> ชิปแล้วโดนไม้ตายนะผมเอ้ยเป็นพันน่ะ จุกเจ็บจัดๆเราแพ้ทางนะเนี่ยถึงจะเป็นพระเอกก็ตาม <laughs> แต่เราแพ้ทางจัดๆมันกัดทะลุโล่นะผมเราต้องฮิวเลือดก่อนโอเค แล้วมันมีท่าล้างสถานะท่าแรกด้วยว่ะโอ้โห ท่าสองมันกัดทะลุชิวนะผมโมงกันโมงกันโมงให้มันมึน <laughs> ไอ้มันมึนโอ้ยมันติด cooldown นะผมโอเคเราเหลือ62เท่านั้นนี่นะติด cooldown อะนี่นะเอาเด้มึนไหมมึนไหมมึนนะผมแต่มันก็ยังเร็วกว่าเราอะ ไม่ได้ว่ะอันนี้ออกมาก่อนออกมาก่อน <laughs> ออกมา dodge ก่อนออกมา dodge ก่อน เปลี่ยนออกนี่นะเอาแด้เปลี่ยนมา dodge นะผมโอเคยังติดมึนอยู่ <laughs> เสร็จเราสิอย่างเงี้ยเรา dodge ไปก่อนนะผมนี่เอาแด้ <laughs> แกคิดว่าฉันจะจัดการกับแกไม่ได้หรือยังไงแกคิดผิดแล้วฉัน dodge ก่อน <laughs> dodge ไปเรื่อย dodge หลอกล่อไปเรื่อยเอาแด้เฮ้ยผมเอาตัวนี้มา damage มันแรงเกินไปนะ อย่างนี้ก็จะฆ่ามันตายดิพระเอกก็ไม่ได้จัดการมันเลย <laughs> เอ้ยนี่ถ้าผมจัดการมันจริงๆมันตายไปแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมมันตายนะผม มีตัวไหนที่จะทำมันไม่ตายมั้งวะ <laughs> มีตัวไหนที่จะทำไม่ตายไหมอันนี้ลด damage นะผม555เอาตัวนี้ลงมาเอาตัวนี้ <laughs> เอาตัวนี้ลงมาเอาตัวนี้ลงมายังไงก็ไม่ตายแน่โอเค ต้องเลี้ยงมันไว้ก่อนอุ้ยเอาแล้วมันเล่นเราอีกแล้วนะผมโอเคแต่ล็อกตัวเราไม่ได้เรามันเก่งจริง <laughs> เก่งจริงอะไรจริง มา มันก่อนนะผมแต่ไม่กลัวลด damage ไปนะผม จังหวะนี้โดนไม้ตายนะผม เอ้ยศูนย์พอโดนลด damage เข้าไป <laughs> 505ไม่ตายแน่เอาเล่นท่านี้ก่อนนะผมยอมเจ็บทีนึงนะโอเคเอ้ย600ท่ามึงแรงเหลือเกินเฮ้ยไม่นะตบก็ให้เรียบร้อย แล้วก็วิโดนล็อกตัวทุกคน ตายแล้วตะโกน dodge ดีฟ่า ลืมไปผมออกมาผมโดนล็อกตัวผมล็อกตัวเอง <laughs> ผมล็อกตัวเองอ่ะหลบก่อนหลบก่อน เอาซัมบ้าจริงผมจัดการมันไปเลยก็ได้นะผมแต่ว่าด้วยความซนของเราไงเราเลยไม่จัดการมันนะผมโอเค ต้องพระเอกเท่านั้นที่จะจัดการมันได้ เอาไม่ให้ออกอีกอะ โดนสิครับอย่างเงี้ยตายโอ้โหผมเลยไม่ได้เปลี่ยนตัวออกทุกคนเอาตัวนี้เข้ามา อ๋อตัวนี้ไม่โดนบังคับเปลี่ยนตัวไง ไม่โดนล็อกเปลี่ยนตัวนะผมแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทีนี้เปลี่ยนได้แน่ เชื่อเลยว่าเปลี่ยนได้อย่างแน่นอน <laughs> เสร็จแล้วมึงตายทีเนี้ย <laughs> บอกแล้วว่าฉันจะแก้แค้นคืนนี่นะ458นะผมจำได้ผมก็เลยมันมี588ไงเลยจัดการไม่ได้นะผมโอเคชนะแล้วทีนี้ <laughs> ตายอยู่ดี โอเคก็ได้กระป๋องสีทองแล้วนะครับผมก็ยังงงๆกับ skill การล็อกตัวของมันอยู่เหมือนกันนะว่าทำไม2ตัวนี้ไม่โดนนะผม2ตัวนี้ไม่ได้มีอ่ะเฮ้ย ได้อีแหลงอะทุกคน <laughs> เจ้าแจมสุดๆตัวใหม่ของผมนะผมแต่ของคนอื่นอาจจะมีแล้วก็ได้นะผมโอ้ยดีมากลูกนี้ตีกระป๋องนี้ต้องนานแล้วตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำเลยนะก็เลยแบบว่าสงสัยเวลาจะไม่พอแล้วว่าทุกคน <laughs> เรียกว่าจะไม่พอแล้วนะอุ้ย ได้น้ำหอมไปนะผมโอเคก็ที่บอกว่าจะไม่พอคือก็จะไม่ได้เนี่ยสีเขียวนะผมบิดเขียวก็บิดแดงว่าโถ่เอ้ยเวลามันเหลือแค่5วันกับ7ชั่วโมงเท่านั้น <laughs> ไม่น่าจะทันแล้วนะสำหรับภารกิจนะอ่ะก็วันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่ายนะผมก็ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นดีเหมือนกันนะถ้าไม่เล่นเหมือนพี่นะ <laughs> เรียกว่าเล่นไปเล่นมาอยู่งั้นนะแต่ก็ใช้ล้มข้าศึกได้โดยง่ายนะในกระป๋องแรกนะผมอ่ะพอดีฝ่ายนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้วนะผมซีโยเกนทุกคนฟันดายังเล่นเยอะ <laughs> ไปละไฟ